จอยดีไม่มีพัง แถมราคาประหยัดตังค์และมีคุณภาพ โดยได้รับการการันตีจากนักแข่งระดับประเทศและลูกค้าหลายๆท่านได้เลือกใช้ แนะนำเลยต้องร้าน X สามหกศูนย์ Shopping ลิงก์อยู่ด้านล่าง รีบไปซื้อให้ไวกันเลยครับ หากคุณผู้ชมกำลังมองหากองหน้ามหาปลัยวัวตายควายตะลึงชนควายกิ้ง แม่งโคตรดุดันบอกเลยสำหรับเดียโก้คอสตานะครับผมก็หลายๆคนขอให้ทำคลิป review คอสตามาเยอะมาก เพราะว่าจะตัดสินใจซื้อกันเนี่ยแหละ ก็สำหรับคอสตาเนี่ยก็จะเก่งยังไงข้อดีข้อเสียเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมผมก็จะอธิบายเป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็มีไฮไลท์ให้ดูพร้อมบรรยายไปเพลินๆนะครับผมนะแล้วก็ฟังบทสรุปท้ายคลิปด้วยนะครับผม จะเป็นยังไงไปดูกัน อันดับแรกผมขอเกริ่นก่อนเลยนะครับผมนะสำหรับเดียโก้คอสตาเนี่ยเป็นนักเตะที่เก่งเก่งเลยอ่ะนะสำหรับแปดล้านเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะสังเกตการยิงของแม่งมหาปลัยมากครับผม นอกกรอบเขตโทษยิงเก็บเรียบ แต่ว่าที่ผมเอ้ยแต่ว่าพูดถึงข้อเสียกันเลยดีกว่าเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมีข้อเสียอยู่นะสำหรับผมที่ผมเจอเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ สองสาม ข้อนะผมข้อแรกก็คือนักเตะคนนี้มันไม่ค่อยฟิตอย่างแปลกๆครับผมหัวตก ผมเล่นประมาณสิบแมตช์เนี่ยหัวมันตกเอ้ยหัวมันตั้งขึ้นอ่ะแค่ สองถึงสาม แมตช์เท่านั้นเองครับผมส่วนหัวตกเนี่ย แม่งประมาณ หกเจ็ด แมตช์เลยอ่ะผมตกใจเลยทำไมคอตต้าเป็นอะไรอย่างงี้วะจึงทำให้การถ่ายทำไฮไลท์เนี่ยค่อนข้างน้อยผมเพราะว่าเพราะว่าคอตต้าเนี่ยหัวแม่งตกแบบ แล้วก็เมื่อถ้าคุณผู้ชมเล่นกองหน้าเนี่ยแล้วหัวตกเมื่อคุณผู้ชมพยายามพยายามที่จะฝืนเล่นเนี่ยไอกองหน้าคนนั้นมันก็จะเหมือนจะเป็นง่อยไม่หาช่องไม่วงไม่วิ่งไม่ ไม่ประทงไม่ประทะไม่ทำส้นตีนอะไรเลยนะฮะ <laughs> ใช่ไหมครับผมแล้วก็ข้อเสียที่สองคอสตาเจ็บง่ายผมสำหรับคอสตาที่มันเจ็บง่ายเนี่ยมันไม่ได้เจ็บง่ายเพราะว่าพลังแฝงอะไรเลยนะครับผมแต่มันเป็นเพราะว่าเมื่อคอสตาเวลามันวิ่งฉีกกองหลังเนี่ยผมมันจะหลุดแล้วกองหลังฝั่งตรงข้ามมันจะได้แต่แตะตูดแล้วก็แบบ สะกิดสะกิดอย่างเงี้ยมันมันเบียดไม่ลงแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะเหลืออยู่สองกรณีกรณีเท่านั้นนะครับผมก็คือกองหลังเสียบสกัดหน้าขมำไปหรือไม่ก็เอาโกกมานะครับผมซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมเจอมาแม่งก็จะเสียบสกัดอย่างเดียวให้ได้เลยจึงทำให้คอตต้าเนี่ยเจ็บง่ายมากครับผม ก็ไปกดตั๋วจำลองลีกกันยาวๆอ่ะจนกว่าแม่งจะหายเจ็บผมโคตรเซ็งเลยนะฮะนี่ก็คือข้อเสียของคอสต้าอย่างที่ <laughs> นะฮะแล้วก็ข้อเสียที่สามนะครับผมก็คือคอสต้าเนี่ยมันไม่ได้คล่องตัวแบบหวือหวาผมเพราะว่าด้วยความที่เป็นนักเตะที่ตัวใหญ่เนี่ยมีความเทอะทะมาครับผมจึงทำให้คล่องตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบดูแบบ เหมือนพิ้วๆเหมือนตัวเล็กๆครับผมอย่างเช่นเมสซี่หรือกุนาเกโรเหมือนที่ผมได้ทำคลิป review อะไรอย่างนี้นะครับผมนี่ก็คือข้อเสียที่ผมได้กล่าวขึ้นมาก่อนเลยนะครับผมมาพูดถึงข้อดีมั่งข้อดีสำหรับคอตต้าเนี่ยเอาอันดับแรกเลยนะก็คือการจบสกอร์นั่นแหละแม่งจบได้คมมาก นะครับผมเรื่องการยิงไกลเนี่ยนอกกรอบเขตโทษเนี่ยค่อนข้างดีครับผมแล้วก็ลูกกลางอากาศทั้งการวอลเล่และการโหม่งเนี่ย ดีดีมากๆเลยนะแต่ว่าเรื่องยิงปั่นเนี่ยอาจจะ อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าการยิงปั่นก็ ก็ไม่ค่อยยิงปั่นเท่าไหร่นะ เพราะว่า engine หน้าการยิงปั่นก็จะไม่ค่อยมีผลแล้วนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วก็คอสตาเนี่ย สำหรับปี สิบสี่ Team of the Season เนี่ยก็จะมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยครับผมนะ แล้วก็ความอึดจึงทำให้มีความสัมพันธ์ไปถึงเอ่อกองหลังเนี่ย ส่วนใหญ่อะพวกกองหลังตัวใหญ่ๆอะส่วนใหญ่ที่เราจะเล่น engine ปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้กองหลังที่แบบตัวเบ้อเร่อเทอท่าเลย ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เออฮูเมล World Cup อะไรประมาณนี้นะผม ผมลองวิ่งฉีกดูแล้ว ผลปรากฏว่าวิ่งฉีกหายผมหลุดเลยนะ แล้วก็เปเป้เนี่ยตามคอสตาไม่ทันแน่นอนผมกล้าการันตีเลยผมลองใช้แล้วมัน เนี่ยเนี่ยสังเกตไฮไลท์จังหวะนี้นี่คือมันวิ่งตามไม่ทันแล้วอะ คือแล้วดูจังหวะนี้ดิยิงไกลโหหน้าไหมบอกเลยเนี่ยสังเกตแล้วผม ดูดิขนาดเขาขนาดแบ็คนะ ความเร็วน่าจะเยอะกว่าคอตต้าแต่ก็ตามคอตต้าไม่ทันนะครับผมเพราะว่าความอึดมันค่อนข้างที่จะสูสีกันด้วย นะครับผมแล้วก็ถึงจะปะทะกันเนี่ยคอตต้าก็กินขาดเรื่องความแข็งแกร่งอยู่แล้วใช่ไหม นะฮะโอเคผมแล้วก็จังหวะนี้ผมคอตต้าก็ยิงมุมแคบเข้าไปนะครับผมแล้วก็เออผมขอเออพูดอะไรนิดนึงนะคอสำหรับคอตต้าเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมใช้คอตต้าแล้วเหมือนแบบมีอาการหัวตกบ่อยเหมือนผมเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อมาเป็นตัวสำรองหรือเป็นกองหน้าทางเลือกที่สองครับผมนะถ้าสมมุติคอตต้าหัวตั้งหรือฟิตเมื่อไหร่ครับผมนะ จับมันเอามาเล่นกองหน้าเป้าเลยครับผมแม่งโคตรเก่งบอกเลยนะฮะ โอเคครับผมดูจังหวะต่อไปกันบ้างครับผมฮาซาผมให้โรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ทีมมาผมสังเกตจังหวะนี้ผมคอตต้าเนี่ยวิ่ง วิ่งทันบอลแล้วก็กองหลังฝั่งตรงข้ามวิ่งตามไม่ทันนะผมนะแล้วก็จบสกอร์จังหวะนี้ถือว่าทำได้เฉียบขาดมาก นะฮะ คอตต้านี่เออเรื่องลูกล่อเป้าก็ทำได้ดีผมนะแล้วก็ลูกยิงไกลเนี่ย ยิงได้โคตรมันนะผมนะเหมือนที่ได้ดูในไฮไลท์ข้างต้นนี่เองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูจังหวะต่อไปกันบ้างผมนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะจังหวะนี้ผมก็เริ่มเขี่ยตั้งเขี่ยขึ้นมาเลยโรนัลดินโญ่ก็เริ่มเซตเกมให้กับเออเอเดนฮาซานะผมคอตต้าก็ให้ล่างเลียวเนลเมสซี่ครับผมตัดมาให้คอตต้าคอตต้าอ๋อโดนชนเนี่ยมันไม่ล้มเว้ยคือมันตัวใหญ่แล้วมันไม่ล้มเนี่ยคือมันแบบ <laughs> น่าจะน่าจะเตะตัดขาให้ล่วงยิงมันก็เอาไม้หน้าสามฟาดไปที่หลังขามากเหมือนอาเกโรเลยนะผมแต่ว่า ถ้าให้เทียบกับอาเกโรนะสำหรับคอตต้าแน่นอนแหละว่ามันแข็งแกร่งกว่าแน่ๆครับผมนะแต่ว่าความคล่องตัวกับความเร็วอาจจะสู้ไม่ได้ครับผมส่วนการจบสกอร์เนี่ย แม่งมหาปลัยกันทั้งคู่อะแต่ว่าถ้าเอาจริงๆผมว่า เออความคมเนี่ยอาเกโรคมกว่าครับผมแต่ว่าการยิงไกลเนี่ยคอสต้าน่าจะทำได้ดีกว่านะครับผมต่อไปครับผมเมสซี่ครับผมทีมมา เออแล้วก็อีกเรื่องนึงผมคิดว่าคอสต้าถ้ามันหัวตั้งบ่อยเนี่ยหนีผม <laughs> จังหวะนี้ชิปโชว์หน่อยถ้าเอาจริงนะผมคิดว่าถ้าคอสต้าหัวมันฟิตบ่อยๆหรือมันตั้งบ่อยๆอ่ะผมว่าถ้าเราซื้อจริงๆสำหรับ engine นี้นะไม่ไม่พูดถึง engine หน้านะครับผม ยังไม่พูดถึง patch ของเกาหลีนะผมก็บอกได้เลยว่าน่าจะคุ้มกว่าหลุยส์ซัวเรสสิบสี่ Team of the Season อีกครับผม ก็คือผมว่านะเพราะว่า เอาจริงฝีมือผมก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกผมก็ไม่กล้าจะการันตีหรือ confirm อะไรขนาดนั้นแต่ว่าเอาส่วนตัวที่ผมใช้อ่ะผมก็พูดไปตามที่ผมใช้นะผมแล้วก็จังหวะนี้ผมคอสตาก็ชิปอีกแล้วสังเกตได้เลยว่าทำคลิป review สิบสี่ ทีนี่ชิปอย่างเดียว ชิปเพราะผมโกก็ปั่นไม่ถึงนะกองหลังก็เขี่ยไม่ทันนะฮะจบแล้ว นี่เลยครับผมคือผลสรุปของคอสต้านะก็ให้ผมสรุปสั้นๆเลยนะครับผมคอสต้า สิบสี่ ทีเนี่ยมันจะอัปเกรดมาจากปี สิบสี่ ตรงด้านความเร็วคล่องตัวที่เพิ่มมากขึ้นการจบสกอร์การจบสกอร์ที่คมมากขึ้นแล้วก็หลายรูปแบบมากขึ้นนะครับผมเพิ่มการ volley ขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับผมนะแล้วก็ปฏิกิริยาเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบสนองได้ดีนะเพราะว่าค่าพลังปฏิกิริยาเนี่ยเยอะกว่าปี สิบสี่ มากถึง หก เลยนะแล้วก็เรื่องลูกโหม่งลูกกลางอากาศเนี่ยก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะสำหรับคอสต้าแล้วก็ที่มันเพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดคือความอึดนะผมอึดถึง แปดสิบ เลยเพราะฉะนั้นคอสตาปีนี้นอกจากที่จะมีความเร็วความแข็งแกร่งสมดุลแล้วก็ ดุดันแล้วเนี่ยนะฮะ มันก็เลยมีเนี่ยดุดันถึง แปดสิบเก้า เลยมันก็เลยมีเขาเรียกไงอะความทะเยอทะยานในการวิ่งไถกับกองหลังโคตรเทพครับผม สำหรับคอสต้าเนี่ยผมกล้ายืนยันเลยว่าแม่งน่าใช้มากนะครับผมถ้าหัวตั้งนะแต่ว่าเอาที่ผมใช้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุณผู้ชมใช้แล้วเป็นเหมือนผมหรือเปล่าก็คือว่าผมใช้คอสต้าเนี่ยหัวมันผมใช้ประมาณ สิบ แมตช์แล้วผมทำคลิป review ประมาณ สิบ กว่าแมตช์เนี่ยแหละหัวมันตั้งแค่ สองถึงสาม แมตช์เท่านั้นนะผมที่เหลือหัวมันตกชี้ลงล่างเลย ซึ่งในเมื่อคอสต้าหัวตกชี้ลงล่างเนี่ยมันจะกลายเป็นนักเตะที่เป็นง่อยครับผมคือมันจะไม่หาช่องแล้วแม่งไม่วิ่งเลย มันกลายเป็นนักเตะที่แม่งไม่ทำส้นตีนเลยเลยครับผมทำแต่ส้นตีนเนี่ย แต่คอสต้าถ้ามันหัวตั้งขึ้นมาผมเก่งมาก ก็คือว่าถ้ามันหัวตกจริงๆหรือว่าคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์เหมือนผมเนี่ยผมก็คิดว่าจับมาเป็นตัวสำรองซื้อมาเป็นทางเลือกซื้อมาเป็นทางเลือกอื่นก็ได้ผมอย่างเช่นกองหน้าตัวจริงเราหัวตกเนี่ยคอสต้าหัวตั้งโอ้โหรีบเอาคอสต้าไปเป็นตัวจริงทันทีเลยตอนแข่งผมกล้ายืนยันว่าคอสต้าเนี่ย สิบสี่ ทีเนี่ยโคตรเก่งครับผมนะเพราะว่า เรื่องยิงไกลหรือเรื่องความคมในการจบสกอร์เนี่ยคุณผู้ชมก็ได้ดูในไฮไลท์แล้วครับผมนะแล้วก็ความแข็งแกร่งความดุดัน <laughs> ดุดันมากแม่งชอบกระแทกกองหลังฝั่งตรงข้ามปิวแล้วแม่งวิ่งไปเก็บบอลแม่งโคตรทุเรศมากเลยคอต้าเนี่ย <laughs> ล้อเล่นนะก็ประมาณนี้นะผมนะสำหรับเดียโก้คอสตาก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมนะก็ถ้าคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับผมนะถ้าอยากติดตามคลิปต่อไปหรืออยากดูคลิปต่อไปเกี่ยวกับเกม fifa Online สาม ก็สามารถกด Subscribe ได้เลยนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็รอลุ้นกันเอาเองแล้วกันนะครับแล้วเจอกันครับผม นั่นแหละคุณผู้ชมฮะก็ <laughs> ใครอยากเออใครยังไม่มีคลับอยู่ก็สามารถเข้ามาอยู่คลับนี้ได้นะครับผมชื่อ Newton City ก็ไม่รู้จะตั้งชื่อคลับว่าอะไรดีนะแต่ว่าใครที่อยากร่วมด้วยช่วยกันก็ add มากันได้นะครับผมนะกติกาการเข้าคลับนี้ไม่ยากครับผมนะก็ขอแค่เข้าร่วมคลับนะเดี๋ยวผมกดยอมรับให้ทุกคนเลยสำหรับคนที่อยากเข้าคลับและยังไม่มีคลับอยู่นะก็ เออว่างๆแล้วก็มาแข่งกันได้นะเออเล่นคลับ rank คลับสองสองสามสามว่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ นะเข้ามากันได้ก็ ขอบคุณครับเอ้า <laughs> อะไรวะ